I come back to Thailand already. อยู่ไทยแล้วนะคะ ขวัญใจขอนแก่นไม่ได้ไปค่ะ อยู่ไทยนานไหม อยู่จนประกวดจบเลยค่ะ แล้วก็เดือนหน้าเดี๋ยวกลับไปอินโด แล้วก็เดี๋ยวกลับมาไทย แล้วก็ไปเกาหลี โอเห็นเปิดตัวมงเลยกลับไม่ทัน ไปขอนแก่นไหม ยังไม่แน่ใจเลยค่ะ Top ไฟว์ หรอ อืม อินนี่ชอบพี่ไฮดี้ ชอบอ่างทอง ชอบพี่พราด้า พี่บิวตี้ พี่อิงฟ้า มาริมา แล้วก็คนที่ชื่อชาลอต คือมันมากกว่าห้าอินนี่ยังเลือกไม่ได้อินนี่ไม่อินนี่ยังไม่เจอใครเลย อ๋อ ขอโทษลืมพี่สุรักษ์เออ อยู่ในอยู่ใน top ที่นี่เลือกด้วยก็คนที่ชื่อชมพู พี่ชมพูมั้ง เออ ชอบสวย พูดถึงอ่างทองหน่อยค่ะ อินดี้ชอบชอบในตอนที่ได้เห็นแบบคลิปแบบกราฟตัวเองทุกวันไว้ได้อะเป็นคนที่น่ากลัวเลยนะ